ครับจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ เพื่อนๆนะครับจะมาสักการะบูชาวัดพระศรีมหาธาตุนะครับหรือว่า วัดหลวงพ่อชินราชนะครับจุดนี้ก็จะมีจุดสำคัญอยู่นะครับ วัดหลวงพ่อเอ่อ <laughs> พวกแตว <laughs> ไม่เป็นไรพวกลูกบ้านมาพอดีอ๋อมาซื้อข้าวเม่าตอนนี้ข้าวเม่ากำลังดัง แรงมาซื้อข้าวเม่าเนี่ย ซื้อข้าวเม่าโอเคข้าวเม่ากำลังเปิดเนี่ยครับดังมากเดี๋ยวผมจะพาไปชมข้าวเม่าตรงนี้นะครับเนี่ยโอ้ดังมากเลยคนซื้อตลอด นะครับเออจุดนี้นะครับต่อเลยนะครับเมื่อกี้สะดุดนิดนึงลูกบ้านถึงจุดสำคัญแล้วนะครับตอนนี้เราได้มาจุดสำคัญของเมืองพิษณุโลกนะครับเรียกว่าวัดพระศรีมหาธาตุคือหลวงพ่อชินราชนะครับอยู่ด้านหลัง ครับเป็นโบสถ์ของท่านนะครับถ้า สักการะบูชาหลวงพ่อชินราชจะบอกกับเพื่อนๆว่าเออจุดเนี้ยนะครับจุดของวัดเนี้ยจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เก้าเกือบเก้า น่าจะเก้านะที่เขาลงกันนะครับก็คือ เออด้านแรกก็คือไหว้สักการะหลวงพ่อชินราชนะครับในโบสถ์ก่อนเดี๋ยวผมให้ตากล้องพอจุดที่สองนั่นคือพระเหลือ หลวงพ่อเหลือนะครับดูอ่าตากล้องหลวงพ่อเหลือเนี่ยท่านท่านจะเป็นทองเปลวที่ที่เหลือจากเอ่อการสร้างหลวงพ่อชินราชนะครับถ้าอันเนี้ยขอสิ่งใดแล้วเขาก็จะเหลือก็เรียกเหลือเฟือนะครับหลวงพ่อเหลือนะครับ อันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าหลวงพ่อเหลือก็สมควรมาสักการะบูชาเสร็จแล้วก็จะไปด้านด้านรอบโบสถ์หรือรอบรอบตัวของโบสถ์หลวงพ่อชินราชก็จะมีพระ ที่สำคัญสำคัญหลายรูปหลายองค์นะครับก็ที่พระปรางด้านหลังของหลวงพ่อชินราชนั้นเป็นพระปรางตั้งแต่รุ่นสมัย สร้างตั้งแต่ก่อนรัชกาลที่ห้าที่เขาเรียกว่านพเก้านะครับนพเก้าก็คือเออเป็นแผ่นแผ่นแผ่นทองที่อยู่บนหลังคาแล้วเขาล่วงมาเขาเรียกกันนพเก้าอันนี้ พวกชาวบ้านหรือพวกอะไรก็ชอบมาเอาไปคล้องคอเขาเรียกเป็นจุดไฮไลท์สำคัญ นะครับฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ของ เอ่อ มาสักการะหลวงพ่อชินราชนะครับตรงด้านนี้นะครับบูชาด้าน ด้านนี้เลยไหมเข้าเลยไหมได้แล้ว
ไปโซนนู้นน่ะนะ
นะครับก็สักการะบูชา ถ้าท่านเข้ามาก็เข้าไปได้เลยนะครับเข้าไปสักการะแล้วก็รอบๆวัด ริมก๋วยเตี๋ยวห้อยขานี่เลยครับจากวัดใหญ่มานะครับจอดรถด้านข้างเขามีโบกก็จะมีอยู่สองร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปก่อนตอนนี้ให้ตากล้องไปแล้ว นั่งตรงไหนห้อยก็จะมีรูปแบบของก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอยู่นะครับ ก็ขอเชิญเพื่อนๆเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่นี่ นะครับหนุนตากล้องขึ้นไปรอแล้วนะ เออ ครับ เดี๋ยวขึ้นไปพาเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันก่อน ห้อยขาไปแล้ว ด้านหน้าก็ไปแล้วนะครับ ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะห้อยขาตรงนี้ก่อนนะครับ ครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับผ่านจากวัดใหญ่มาประมาณห้าร้อยเมตรผมถึงบอกว่าณบริเวณนี้มีอะไรที่น่าน่าสนใจมากนะครับก็จะมีสะพานท่านกล้องถ่ายที่สะพานนะครับถ้าไปตรงนู้นปั๊บก็จะเป็นทางเข้าค่ายนะครับเข้าค่ายแล้วก็เป็นพระราชวังจันทร์นะครับ ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ตรงจุดง่ายๆแล้วตรงเนี้ยแทบจะใช้เวลา ทั้งวันนะครับที่เราจะท่องเที่ยวจุดนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์ใหม่เขาเรียก street art ของชาวเมืองพิษณุโลกนะครับก็จะเป็นโรงน้ำแข็งเสร็จแล้วด้านด้านด้านในเนี่ยก็จะเป็นวาดภาพ การวาดภาพเนี่ยไม่ได้วาดธรรมดานะครับเขาก็จะเป็นวาดลักษณะบ่งบอกถึงชาวเมืองพิษณุโลกนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าชมครับเป็นครับนะครับอันนี้ภาพแรกก็เลยเอ่ออันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อหมาพันธุ์บางแก้วนะครับ เรียกว่ามอบศิลปะจากใจให้พิษณุโลกนะครับฉะนั้นก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับเพื่อ นะครับเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อการแข่งเรือนะครับการแข่งเรือยาวนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็ที่ภาพสวยงามก็คือเป็นกำแพงเมืองสมัยก่อนนะครับและที่สำคัญก็คือรถรางนะครับเราได้มีรถรางให้สามารถพาเที่ยวชมเก้าวัดพาเที่ยวเอ่อดำเนินการเรียกว่ามีล่ามมีอะไรบอกวิถีสัตว์ให้นะครับเรียกว่ารถรางและก็ที่สำคัญไฮไลท์ของพิษณุโลกคือ รถสามล้อแดงนะครับรถสามล้อแดงเนี่ยจะมีขบวนท่องเที่ยวหรืออะไรจะพาชมเมืองเขาจะมีอยู่นะครับแล้วก็ตุ๊กๆนะครับนี่สถานที่สำคัญนะครับแล้วก็สถานีที่เป็นหัวจักรรถโบราณนะครับตั้งแต่รุ่นสมัยรัชกาลที่ห้านะครับอยู่ที่หน้าสถานีพิษณุโลกนะครับเราก็จะเห็นว่าจุดนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นแถวเนินมะปรางนะครับเดี๋ยวผมไม่ทราบว่า เอ่อบ้านมุงนะครับบ้านมุงเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับที่เราพิษณุโลกนะครับที่ที่หายลังที่ก็คือรถกงไกรลาศบ้านกงไกรลาศจะเป็นรถลักษณะนี้พิษณุโลกก็จะเอ่อใช้รถรุ่นนี้เป็นตั้งแต่รุ่น รุ่นปู่ย่าตายายของเรานะครับก็ยังมีเหลืออยู่นะครับก็ยังมีเหลืออยู่ ครับสะพานทั้งหมดมีเอ่อมีสะพานพระนเรศวรสะพานพระเอกาแล้วก็สะพานพระที่สุพรรณนะครับของพิษณุโลกที่ข้ามเมืองข้ามแควนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้ออกจะออกนอกเมืองแหล่งท่องเที่ยวเรียกล่องแก่ง นะครับท่านท่านจะพาล่องแก่งเนี่ยจะออกนอกเมืองไปประมาณสักห้าสิบโลหกสิบโล นะครับ นะครับเราจะอยู่ที่หัวสะพานนี่เลยนะครับเนี่ยท่านออกมาท่านเราเนี่ยรถจอดนี่ปั๊บอยู่ที่หัวสะพานแล้วข้ามไปก็เป็นพระราชวังจันทร์ฉะนั้นไฮไลท์ตรงเนี้ยนะครับมันก็มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่มาแล้วก็อยากให้มาเที่ยวชมตอนนี้เขาปิดประตูกั้นแล้วนะครับก็น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของเมืองพิษณุโลกเรานะครับสามารถถ่ายภาพได้เลยนะครับเพื่อนครับอันนี้ก็จะเป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยเรียกว่าสถานที่พระราชวังจันทร์นะครับเป็นถิ่นกำเนิดองค์พระนเรศวรนะครับตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายมือเดี๋ยวผมจะพาเข้าชมนะครับแต่ถึงตรงจุดนี้ผมจะบอกเพื่อนๆว่านะครับด้านหลังไปนะครับก็จะเป็นวัดใหญ่นะครับห่างจากนี่ไปประมาณสักสองเอ่อสามร้อยเมตรเนี่ยนะครับถ้าเลยไปเนี่ยก็จะเป็นวัดใหญ่แล้วฉะนั้นในเมื่อเพื่อนๆมาสักการะหลวงพ่อชินราชแล้ว นะครับแล้วก็แวะเข้ามานะครับข้ามสะพานตรงด้านนี้นะครับแล้วก็มาเที่ยวชมพระราชวังจันทร์นะครับถือว่าตรงจุดไฮไลท์นี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของถิ่นกำเนิดพระนเรศวรนะครับเราจะต้องดีนะครับวิถีทัศน์ของการท่องเที่ยวพิษณุโลก นะครับ จะเห็นว่าด้านด้านในเข้าไปนะครับก็จะเป็น พระราชวังจันทร์นะครับตรงจุดนี้ถือว่าเป็นถิ่นกำเนิดขององค์สมเด็จพระนเรศวรเลยนะครับ จุดนี้นะฮะ ที่เราจะดูกันนะครับก็จุดนี้พอเดินเข้ามาแล้วรถเราจะจอดอยู่ด้านนอกนะครับเราต้องเดินเข้ามานะครับอยากให้เพื่อนเห็นว่าสภาพที่เราเห็นอยู่นี่คือกำแพงสมัยสมัยเก่านะครับเป็นกำแพงเมืองที่เราได้ดูหนังองค์สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเนี่ยคือเรายืนอยู่บนสถานที่ที่ว่าเป็นพระราชวังเก่า เก่านะครับแต่ก่อนเป็นเป็นกำแพงเมืองนะครับเดี๋ยวจะเข้าพาท่านเข้าไปชมพระพลาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้ครับผม ครับก็ณสถานที่นี้คือเรียกว่าพระพาขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับก็จะเป็นที่สักการะของเรียกว่าคนทั้งแผ่นดินนะครับถ้าเราได้มาพิษณุโลกแล้วขอให้อยากให้ท่านให้มาตรงจุดนี้นะครับท่านเป็นผู้กอบกู้เอกราชให้กับเรามีเราได้ยืนอยู่ณตรงนี้ก็เพราะท่านนะครับบารมีบุญบารมีของท่านนะครับที่ผมได้กล่าวไว้ว่าทหารมักจะมาบนใครสอบนายทหารใครสอบอะไรต่างเนี่ยนะครับวนเขาก็จะวนวิ่งรอบออกกำลังกายเก้าสิบเก้าร้อยกว่าหรืออะไรก็ว่ากันไปการแต่งกายนะครับก็น่าจะอยู่ในสุภาพนะครับเราก็จะขึ้นไปสักการะขึ้นไปสักการะครับ นะครับณศาล ครับ นะครับก็จุดธูปจุดเทียนด้านหน้านะครับพื้นที่ด้านหน้าได้เลยครับ นะครับถ้ามีใบ สีขึ้นมาถวายท่าน ให้ท่านยิ้มสีขอให้มีความสุขขายก็ ขอให้เป็นสีตลอดกับองค์ท่าน ข้าพเจ้าร้อยตรีไพศาลไพศิลป์ได้มาจัดงานเลี้ยงรุ่นของสิบสี่ของที่ทั่วประเทศในการนี้ขอพระองค์ท่านทรงแสดงอำนาจและพลังขอให้การปฏิบัติงานหรือการ ทำงานในครั้งนี้จงสำเร็จทุกเรื่องขอพลังอำนาจของพระองค์ท่านจงให้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ครับผม นะครับเดี๋ยวให้ตากล้องเก็บภาพไปนะครับ นี่ทหารด้านหน้านะครับพระธรรมนูญกับทหารคู่ใจของพระองค์ท่าน นะครับที่ยืนอยู่ข้างหน้าทั้งสององค์ครับ เราจะดูจากในหนังนะครับที่ทหารคู่ใจนี่พระศรี พระศรี ธมรพระมรลักษณ์นะครับ
ศรีธมร
อันนั้นพระชัยพระชัยบุรีนะครับนี่ นะครับทหารคู่เอกเขาก็จะมีอยู่นะครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ สิบสี่ทับสองสี่นะครับตอนนี้นะครับก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับและเป็นสิ่งที่สถานท่องเที่ยวของกลุ่ม ของเมืองพิษณุโลกเรานะครับที่ผมเข้ามาอยู่นี่บริเวณนี้เรียกว่ากองทัพภาคที่สาม นะครับสิ่งที่ดลใจของกองทัพภาคที่สามด้านหลังก็จะเป็นกองทัพภาคที่สามนะเป็นที่ทำงานของแม่ทัพ ท่านเจ้านายทั้งหลายนะครับและด้านหน้าของผมนี้นะครับก็จะเป็นพระบรมรูปองค์สมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือนะครับก็จะเป็นพระที่นางสุพรรณกัลยานะครับซึ่งเราสามารถเข้ามาสักการะบูชาได้ณที่นี้นะครับก็อยู่ห่างไม่ไกลจากวัดใหญ่มาก นะครับก็อยู่ห่างไม่ไกลจากวัดใหญ่มากนะครับ ตรงนี้เราก็จะเข้ามาสักการะได้นะครับโดยนะครับมีธูปเทียนบูชาให้กับพระองค์ท่านเพราะว่าทหารส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะ เอ่อเข้ามาบูชาเพื่อนะครับขอพรขอพลังอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับแล้วก็เป็นสถานที่สวยนะครับของทางกองทัพสามารถเข้ามาได้นะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับจุดนี้มาสักการะบูชานะครับองค์สมเด็จนะครับเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปจากคลิปที่แล้วนะครับก็ หลังจากที่เราสักการะนะครับองค์สมเด็จพระนเรศวรแล้วก็ ครับอนุสาวรีย์ของท่านทั้งสามพระองค์แล้วด้านขวานะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมดูนะครับพิพิธภัณฑ์ของกองทัพภาคที่สามนะครับด้านในก็จะมีเอ่อเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ จะเข้ามานะครับ นะพอเข้ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับด้านหน้าที่เราเห็นนี่คือ